มาแล้วครับรอสตาร์ทครับวินิตว่าสยศไฮวิทเจลเจ็ตปะทู
ปลาทูที่
อร่อยที่สุดในประเทศไทย
หากินยากที่สุดในประเทศไทย
ไปแล้วไฮวิน นี่เป็นยังไงพลังโอเมก้า3ครับขับด้วยพลังโอเมก้า3ใช้สมองล้วนๆ ใช้พลังมือครับ ครับหันมาดู หมายเลข8ครับเจ้าของวินครับ
แล้วก็ลูดมาเลยครับสำหรับไฮวินคันนี้ ตรงนี้เหลืออีกไม่กี่ช่วงเท่านั้นเดี๋ยวมาดูกันว่าช่วงสุดท้ายขึ้นมาเป็นอีกตรงนี้จะเทคเดียวผ่านหรือเปล่า
วินิตวาสยศครับ วินที่ดีที่สุดของเมืองไทยตอนนี้ต้องยกให้กับไฮวิน ชูทีเดียวครับ ได้ไหม เรียบร้อยแล้ว